เอาเลยฮะกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้เราอยู่เกม Minecraft อีกแล้วนะฮะอยู่ใน Minecraft map ปกป้องทองปะ <laughs> นะฮะอยู่ใน part ที่2กันแล้วนะฮะซึ่ง part ที่ผ่านมาเราได้เลเวลมา11เนาะเราก็จะมาสุ่ม มาเดี๋ยวเรามาสุ่มกัน ผมนี่อยากจะลองสุ่มเลยครับ you know ขอของดีๆนะ ขอแบบ ดาบแรงๆไอ้เหี้ยหมากูเห่าอีกแล้ว ชิบ อ้าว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 ยังไงยังไงเฮ้ยยังไงยังไงอย่างงั้นโอ้โหดาบทองเต็มไหมเนี่ย โอ้ยได้ดาบทองเต็มด้วยครับ โอ้ยได้ดาบทองเต็มว่ะ แล้วเต็มกับไม่เต็มมันต่างกันตรงไหนวะ อ๋อคือ damage มันจะแรงกว่าเหรอ โอเค อันนี้ก็สามารถตีได้รัวๆอันนี้ตีกระจายเนาะก็ น่าจะประมาณนั้นปะ หรือว่ามันคนละอันกันวะ นี่แบบมีเขี้ยวด้วย อ๋อดาบทองเต็มโอเคมา เริ่มด่านที่11ไอสอง ไอสองไอสอง ไอตัวนี้มันถึกจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นตัวที่ถึกมากอ่ะเออเนี่ยตัวเนี้ยถึกสุดๆโอ้โหเป็นตีกระจายด้วยเหรอตีรัวแล้วตีกระจายด้วยนี่ดาบนี้แม่งดีว่ะ โชว์ตีเร็วด้วยครับตีกระจายด้วยเอาโชว์ เอาโชว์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 เอาหูยชิบหายละโชว์ จุบอะจุบ โอ้ยเดี๋ยวมีหินด้านหลังแหละไม่รู้โชว์โชว์ไอ้บ้าเอ้ย โอ้ยนี่เอาดิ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 มาดิมาดิมามาดิมามาดิมา มาดิมา มามาเลยมา มาเลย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 ไอ้ไฟไอ้ไฟนี่ เรียบร้อย โอ้ชนะแล้วเหรอ โอ้ด่านที่11มันง่ายอะไรอย่างงี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปต่อด่านต่อไปครับด่านที่10เท่าไหร่10 12ตูมเอาไปเลยระเบิดตัวเองไปเลย ฟัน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  you know โอเค อันนี้ก็เอาดิเอาดิมามามาโอ้โหมีตัวบินมาด้วย ซอมบี้บิน ซอมบี้บินเดี๋ยวมีซอมบี้บินด้วยล่ะ โอ้ my god โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้บินไอ้บ้าเอ้ยไอ้สัตว์เดี๋ยว <laughs> มึงมาอะไรกันเยอะแยะเนี่ย เออ มาดิมาดิมาไม่เคยหวั่นเลยมา มา มาสู้ตายมา มา มายอมสู้ตายมา มาเลยมา โอ้โห เราต้องตบตัวใหญ่ให้ตายก่อนใช่ไหมเนี่ย โอ้ยบ้าเอ้ยชิบหายแล้วครับชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เดี๋ยวขอวิ่งมาฮิวก่อน โอ้ยบ้าเอ้ย เอาชนะมันเนี่ย ถลกถลกถลกมันต้องมีถลกแหละงานนี้ชุบ ชุบโอ้โหอะโชอะโชอะโชอะเชอะอะเชอะ อะไรของกูวะเชอะเชอะบ้านเราดนตรีไม่มีใช่ไหม โอ้โอ้ my god โอ้ my god นี่ตายไอ้ไฟชึบชึบ โอเคครับตอนนี้เราเริ่มชิลแล้ว เพราะตัวใหญ่มันตายไปแล้วชึบชึบ ชึบโอ้ my god ชึบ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  ชึบชึบชึบ ฟ้าผ่าไม่ตายอีกแล้ว ทำไมตายยากกันจัง โชอะโชอะโชโอเค โอ้โหด่านนี้ชิวๆนึกว่าจะยากโอ้โหบ้าเอ้ย ด่านโอเค5เลเวลนะฮะตอนนี้เลเวลเรามี7แล้ว you know อ่ะเอาเลยมาต่อกันด่านต่อไปครับด่านที่13เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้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 มีขึ้นมาอย่างนี้ด้วยเหรอ อะไรอะไรมีขึ้นมาไปจะไปตีไอ้นั่นเฮ้ย Herobrine Herobrine Hero โอ้ย Herobrine Herobrine นี่ฟันทิ้งโอ้ยโอ้ยมึงเยอะจังวะ Herobrine มึงเยอะจังเลยเนี่ย มึงเยอะกันโอ้ โอ้โอ้โอ้โหโอ้โห กลางหน้า โอ้เดี๋ยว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  เฮ้ยมันเยอะจังวะ โอ้ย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  โอ้ยเนี่ยไอ้ผมเกลียดไอ้ Herobrine เนี่ยมันวิ่งมาแบบมันกวนเราได้เว้ย ฟันทิ้ง Herobrine ตาย ยิงอะไรนักหนา ต้องยิงอะไรนักหนาวะ โอ้โอ้โหโอ้โหขึ้นมาอย่างนี้เลยแหละ มันขึ้นมาอย่างนี้เลยล่ะขึ้นมาต่อหน้าต่อตาอย่างนี้เลยล่ะ เอาขอฮิวขอฮิวเร็วด่วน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  โอ้ย my god เฮ้ยเอาว่ะมาสู้ตายเว้ยสู้ตายเว้ย เฮ้ยคนอย่างกูสู้ตายเว้ยมาดิมา มามามาดิมามาดิมา มามามาดิมามา หืมหืมหืม หืมไอ้ไฟ ไอ้สโลยนี่ฟันฟันแม่งฟันเริ่มตายแล้วเริ่มตายแล้ว พา พาหลบโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวกูตายกูตาย อุ้ยใจเย็นดิใจเย็นดิแหมค่อยๆคุยกันก็ได้ ไม่ต้องรีบลุงรีบร้อนก็ได้ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องวิ่งรอบตรงนี้ครับเดี๋ยวมันอ้าว โอเคตัวตีกระจายตายไปแล้ว เอาเหลือไอ้2ตัวนี้แหละโอ้โหเนื้อหนังก็ไม่มีคิดจะมาสู้กับกูอีบ้าเลย ได้5ครับเลเวลเรา12โอเคมาสุ่ม <laughs> เลเวลได้เราก็ต้องสุ่มอะเนาะ ลุย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย 1 2 3ได้เป็นอะไรอะ โอ้โห ขวานไม้ เดี๋ยวจะถามว่าเอามาทำไม นะก็โอเคช่างมันแล้วกันเราได้อะไรแล้วก็ไปก่อนครับช่วงนี้ แล้วก็หมู่บ้านผมเขาบอกว่ามีประกาศแบบว่า เขาเหมือนเขาจะลดใช้ไฟฟ้าไงไม่รู้อะท่านผู้ชมครับ หมายถึงว่าเขาจะแบบ วันหนึ่งก็จะมีไฟดับทุกวันอะไรประมาณนี้มั้งไม่รู้อะเห็นยายพูดผมไม่ได้ฟังอะ ยายมาบอกอะ โชะ แล้วก็ไม่ได้รู้ก็ไม่รู้ด้วยว่าจะได้อัดคลิปไหมเนี่ยก็เลยอัดไว้ตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงเช้าครับ โอ้โหมาเยอะอะไรกันจังวะเดี๋ยว ต้องตบไอ้ตัวนี้ก่อนใช่ไหม ตาย โอ้ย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 เดี๋ยวโอ้ยเชี่ยโอ้โหแหลก แหลกเลย โอ้โห เดี๋ยวขอวิ่งหลบมาด้านหลังหน่อยนะ โอ้ยโอ้ยเราต้องวิ่งล่อมันอย่างนี้แหละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลกมาก เฮ้ยคอมผมยังแหลกอ่ะ มันมาเยอะเกิน โอ้ยโอ้โหเชี่ยเชี่ย หิวหิวหิวด่วนๆเลยหิวด่วนๆเลย โอเคตัวฮีโร่บายตายแล้วครับ เยี่ยม โอ้ยเหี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 ้ยโอ้ยบ้าเอ้ยจะเอาเร็วชนะมันเนี่ย ไอตัวนี้ก็ skill จังเลย อ้า ชิบหายแล้ว เฮ้ยอย่าเพิ่งไปตีของกูเดี๋ยวอย่าใจเย็นๆไอ้นี่ก็นับเลขช้าจังเลย อะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ย อะไรเฮ้ยกูยิ่งแหลกๆอยู่นะเฮ้ย อะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ย คือตอนนี้พูดเลยมันหน่วงๆอ่ะ มันหน่วงมากครับรู้สึกอาการถึงอาการหน่วงได้เลย เอ้ยผ่าตายหมด โอ้ยหน่วงมาก ทำไมมันหน่วงงี้อ่ะ ถุยบ้าเอ้ย เป็นอะไรที่หน่วงมากเลย มันหน่วงหน่วงไหม มันแหลกๆหน่วงหน่วงไงไม่รู้อะ ว่าไหมมันหน่วงหน่วงปะ ปรับภาพดิอ่ะโอเคภาพอย่างนี้แหละ ทำไมปรับภาพสวยมึง โอ้ my god เฮ้ย เจ้าคือตัวอะไร โอ้ เดี๋ยวมันทำไมตัวใหญ่จัง กูก็กลัวเป็นนะ โอ้โหโอเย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  โอเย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  โอเยมาวะมาเออ เย็ดเค ยังโหดอ่ะ เป็นซอมบี้ที่โหดมาก มีเสกลูกน้องออกมาด้วยครับ อุ้ยท่านผู้ชมครับแม่งมีเสกลูกน้องออกมาด้วย โอ้โหบ้าเลยโคตรขี้โกงเลย อะไรเชีย อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยนี่ตบ ฟ้าผ่าตบโอ้โหมึงยังจะเสกออกมาอีกเนาะ ตบ โอ้โหมีเสียงเอฟเฟกต์ให้ด้วยแหละ โอ้โห ไอ้บ้า เดียว โอ้โห มึงยังไงเนี่ยยังไงกับกูเนี่ย มา พอดีจะสู้กับมึงแล้วเดี๋ยวเสียงดังไป <coughs> ขนาดพร้อมที่จะสู้กูยังไออ่ะคิดดู โอเค นี่คืออะไร เอาทำไมเราลอย เฮ้ย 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 เฮ้ยยูเกม มอดเนี่ย <laughs> อ่านออกปะเนี่ย <laughs> ไอ้บ้า คืออะไร เอ้าชนะแล้วเหรอ อ๋อชนะแล้วครับ เอ้า โอ้ my god มีเป็น cutscene ให้ดูด้วย เอ้ามีกูนอนตายอยู่ <laughs> เดี๋ยว อ๋อในที่สุดเราก็ปกป้อง แผ่นศิลานี้มาได้ครับ โอ้ my god แล้วเราก็ พีชีพ อ้าวไม่พีชีพนี่หว่าอ้าวลุกขึ้นมาแล้ว เฮ้ยสวัสดี สวัสดีสตีฟ นายยังไม่ตายเหรอ โอ้โหสุดยอดมาก โอ้สตีฟยังไม่ตายครับผม โอ้โหเขารีบวิ่งไปดูทองก่อนเลยครับอันดับแรก ทองโอ้ขานี่มึงติดกันนะเวลาวิ่ง ทองของข้า แม่ยังจะมีเสียงวิญญาณอีก โอ้โห โอเคครับ ก็จบเป็นอันเพียงเท่านี้ใช่ไหมสำหรับ แมปนี้นะครับก็น่าจะหมด เท่านี้แล้วนะฮะ ก็โอเค เดี๋ยวสำหรับ map นี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใน map หน้านะครับผม โอเค บ๊ายบาย ไปละ อุ้ย คือแบบ แม่งเทพศาสตร์ <laughs> งุยบ้าเอ้ย มันมากเลย มินิเกมนี้ ไม่ใช่มินิเกมนี่ map นี้ อันนี้ก็ให้10เต็ม10เลยอะจริงๆ หนุกมาก หนุกมาก